วันนี้ผมจะมาแบ่งปันในหัวข้อที่ชื่อว่าพวกเราเชื่ออะไร2นะครับก็หัวข้อแรกนะครับเรื่องของแนวคิดในการประกาศข่าวประเสริฐนะครับผมเองเป็น christian มายาวนานมากนะครับปีนี้ก็30ปีแล้วนะครับปีตั้งแต่2538นะครับแล้วก็ผมเองเนี่ยเคยประกาศข่าวประเสริฐมาทุกรูปแบบนะครับผมเองอาจจะไม่มีของประทานเป็นผู้ประกาศข่าวประเสริฐ ทั้งประกาศบนรถเมล์นะครับขึ้นรถเมล์ตรงหน้าจุฬาไปลงมาบุญครองประกาศปุ๊บแล้วก็ขากลับก็ขึ้นรถเมล์แล้วก็ประกาศบนรถเมล์นะครับเหมือนสมัยเนี้ยที่เขาไปประกาศกันตามถนนนี้นะครับผมก็เคยทำนะครับผมเคยประกาศตามถนนนะครับเคยประกาศ บนรถเมล์นะครับเดินเข้าไปประกาศไปนั่งคุยกับเขาประกาศตามแมคโดนัลล์ประกาศตามโต๊ะที่มหาวิทยาลัยนะครับ ผมแจกใบปลิวนะครับทำมาสารพัดเลยนะครับไปประกาศตามงานครูเสดเช่นไปประกาศตามเวทีตามต่างจังหวัดมีคนมางานคริสต์มาสแจกของไปตามโรงเรียนแจกของและประกาศข่าวประเสริฐนะครับผมเชื่อนะครับว่าการประกาศอย่างเงี้ยไม่ได้ผิดพระคัมภีร์นี่คือสิ่งที่ผมเชื่อนะครับไม่ได้เป็นเรื่องที่ผิดพระคัมภีร์ที่เราจะทำนะครับเป็นเรื่องดีนะครับในการจะประกาศไม่ว่าจะเป็นรูปแบบยังไงก็ตามนะครับการเล่าเรื่องข่าวดีพระเยซู แต่ว่าบางคนอาจจะมาเชื่อพระเจ้าผ่านป้ายสูงๆที่ติดบนต้นตาลก็ได้ว่าพระเยซูมาตายไถ่บาปซึ่งเอาลงยากมากนะครับมันก็แปะไว้หลายคนอาจจะได้ยินเรื่องราวพระเยซูผ่านวิธีนี้ก็ได้นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับถ้าพระเจ้านำท่านแบบนั้นนะครับผมเองเนี่ย อยากจะเพิ่มมุมมองหนึ่งที่สำคัญไปด้วยนะครับก็คือว่าที่สำคัญและ christian จำนวนมากละเลยผมทำสิ่งเหล่านี้เป็นประจำนะครับตอนเรียนมหาวิทยาลัยไปต่างจังหวัดด้วยไปประกาศข่าวประเสริฐไปเปิดคอร์สสอนหนังสือนะครับแล้วผมก็ประกาศข่าวประเสริฐพระเยซูไปด้วยถ้าพระเจ้านำท่านในพื้นที่ที่ท่านอยู่ผมไม่ได้ต่อต้านเรื่องนี้แล้วก็ไม่ได้คิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับเป็นเรื่องที่ ดีนะครับแต่ว่าแน่นอน ต้องพระเจ้านำเราด้วยนะครับไม่ได้ทำตามวิธีที่เราเคยชินหรือคุ้นชินผมเชื่อว่าพระวิญญาณจะให้วิธีการที่ฉลาดแล้วก็มีสติปัญญากับเราในการประกาศข่าวประเสริฐและพาคนมาเชื่อพระเจ้านะครับ แต่ในสิ่งที่เกิดขึ้นที่ไม่สมดุลก็คือว่า คนจำนวนมากเนี่ยประกาศข่าวประเสริฐตามถนน แต่ละเลยเรื่องสำคัญทำให้ข่าวประเสริฐไม่ได้รับการต้อนรับมากนักจากคนที่ท่านรู้จักคุณพ่อคุณแม่หรือคนในครอบครัวนะครับต้องยอมรับว่าวันแรกที่ผมเชื่อพระเจ้าผมเดินเข้าไปหาแม่ผมแล้วผมก็บอกว่า พระเจ้ามีจริงถ้ามาไม่เชื่อทุกคนจะต้องตกนรกนะแม่ผมด่าผมเช็ดเลยนะครับและที่สำคัญก็คือว่าผมเรียนมหาลัยปีหนึ่งนะครับการเรียนผมก็ไม่ดีนะครับเงินทองผมก็ไม่ค่อยมีนะครับแล้วก็ผมก็เน้นประกาศข่าวประเสริฐคนจำนวนมากและทั่วไปนะครับแม่ผมไม่เปิดใจเลยต้องยอมรับนะครับแต่ว่าพระคัมภีร์เนี่ยได้เปรียบเทียบนะครับว่าจริงๆเนี่ยอีกมุมหนึ่งก็คือว่าการไม่เชื่อข่าวประเสริฐเนี่ยพระคัมภีร์เปรียบเทียบเหมือนคนที่ตาบอดนะครับหรือคนที่ใจของเขาด้านชาประพฤติชีวิตเก่าทำให้ใจเขามันชาแล้วก็ไม่เห็นความสว่างของข่าวประเสริฐ เราจะพยายามอธิบายให้คนตาบอดเข้าใจได้ยังไงว่าบางอย่างมันสวยงามมันเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องใช้หลักของพระคัมภีร์เพื่อทำให้เขาตาหายบอดใน2โครินธ์บทที่4ข้อที่4นะครับส่วนคนที่ไม่เชื่อหรือคนที่ไม่เชื่อพระเยซูเนี่ยพระของยุคนี้ได้ทำให้ใจของเขามืดไป เพื่อไม่ให้ความสว่างของข่าวประเสริฐอันมีสง่าราศีของพระคริสต์ผู้เป็นพระฉายของพระเจ้าส่องแสงถึงพวกเขา พระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าไงครับ พระในยุคนี้หรือที่เขานับถือเนี่ยทำให้ใจของเขามืดไป ก็คือว่าทำให้ตาบอดนั่นเองนะครับที่ผมเคยสอนไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว การทำกิโลเมตรแรกเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับในการประกาศข่าวประเสริฐมากควบคู่ไปกับการประกาศข่าวประเสริฐในชีวิตประจำวันของท่าน ประกาศแท็กซี่ ประกาศคนข้างถนน ประกาศคนต่างๆ ผมว่าเป็นเรื่องดี แต่จะมีประโยชน์อะไรครับ ถ้าคนที่บ้านยังยี้กับเราอยู่เลย คนในบ้านยังยี้กับชีวิตของเราอยู่เลย นะครับ หรือหลายครั้งนะครับ ท่านเป็นภรรยากับข้าวไม่เคยเตรียมให้สามี เสื้อผ้าไม่เคยซัก วันๆนะครับ อธิษฐานอย่างเดียวนะครับ สามีท่านไม่เคยเห็นพระเจ้าบนชีวิตของท่านเลย ท่านก็ไม่ได้ส่องสว่างแก่เขา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรจะต้องทำเริ่มต้นในการประกาศข่าวประเสริฐเป็นหลัก และคริสตจักรเราเชื่อแบบนี้ก็คือ การทำดีกับคนที่บ้านของเรา การทำงานเป็นอย่างดี รับผิดชอบในการไปเรียนหนังสือ รับผิดชอบในการทำงานอย่างยอดเยี่ยมนะครับ ไม่มีใครติ ไม่มีใครอยากให้ท่านออกนะครับ นั่นคือสิ่งเริ่มต้นกิโลเมตรแรกที่ท่านจะต้องกลับไปทำครับ การให้เกียรติพ่อแม่ด้วยทรัพย์สินของท่าน ญาติมิตรของท่านด้วยทรัพย์สินของท่าน ถ้าไม่ทำนะครับพระคัมภีร์บอกว่าเราก็เปรียบเสมือนคนไม่เชื่อซะด้วยซ้ำนะครับพระคัมภีร์บอกว่าถ้าเรานะครับ เราใช้ทรัพย์สินที่เรามีบนโลกนะครับ เราจะได้รับการต้อนรับเมื่อเราเข้าไปในแผ่นดินสวรรค์หมายว่าไงครับ เราใช้ทรัพย์สินให้เป็นประโยชน์ในการทำให้คนเปิดใจกับเรื่องของพระเจ้านะครับ นี่แหละ หลายคนที่อยู่ในคริสตจักรก็เลยสามารถพาพ่อแม่มาเชื่อได้ เพราะพ่อแม่เห็นแล้วว่าไม่ต้องไปยืมตังค์เขาแล้วนะครับ แล้วก็ชีวิตดีขึ้นนะโอ้มีน้ำใจลูกคนอื่นไม่เคยมีใครให้เงินพ่อแม่เลย มีแต่ท่านให้ พี่น้องฟังดีนะครับ ถ้าท่านจะเชื่อผมว่าอาจารย์คมเอกดีหรือเปล่านู่นนี่นั่นนะครับ ผมมีคำถามง่าย ๆว่า คนที่ใกล้ชิดตัวผมเชื่อพระเจ้าหรือเปล่า แม่ผมเชื่อแล้วพ่อผมเชื่อแล้ว แต่อาจจะ ยังต้องพัฒนาความเชื่อ แม่ยายผมรับใช้พระเจ้าอยู่นะครับ คนเหล่านี้รู้จักชีวิตผมเป็นอย่างดี ถ้าผมโกหก ถ้าผมไม่ดูแลคุณพ่อคุณแม่นะครับ คนเหล่านี้ไม่มีทางจะมารับใช้พระเจ้าแน่ๆ ไม่ต้องไปถามเลยฮะว่าผมเป็นคนยังไง ถามคนใกล้ตัวนี่แหละชัดเจนที่สุด พี่น้องเอเมนไหมครับ
โรงเรียนเบธเอลไตลิงโกมอนเตสซอรี่ สถานรับเลี้ยงเด็กสามภาษาค่ะ คุณครูสอนภาษาพวกหนูตั้งแต่เด็กๆ ทั้งไทย จีน และอังกฤษ มีกิจกรรม เกม บทเรียน ที่แสนสนุกมากมาย พาน้องๆมาเรียนที่นี่กันเยอะๆนะคะ
ถ้าท่านเป็นคนที่พ่อแม่ยี้นะครับ เงินทองพ่อแม่ไม่เคยให้สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ ไม่ต้องมาฟังพระวจนะให้มันปวดหัวแล้วครับกลับไปทำเรื่องแรกๆก่อน นะครับ เรื่องเบสิกท่านยังไม่เชื่อฟังเลยนะครับ แล้วท่านจะไปเกิดผลได้ยังไง มาเป็นนักศาสนา มาเป็นคนที่ทำเรื่องที่มันดูเหมือนกับสำคัญยิ่งใหญ่ นะครับ ละทิ้งทุกคนบนชีวิตนะครับ เพื่อจะไปทำกิจศาสนา มันนำมาซึ่งความคิดแนวความคิดที่2นะครับ ที่ผมอยากจะแบ่งปัน ว่าเป็นแนวความคิดที่ผิดและผมไม่เชื่อเรื่องนี้คือแนวความคิดของฆราวาสและงานพระเจ้านะครับผมเชื่อว่างานรับใช้พระเจ้าเนี่ยมีหลากหลายมุมมากเลยนะครับแต่ว่านิยามของการรับใช้พระเจ้าในความคิดของผมหรือคริสตจักรน้ำองุ่นใหม่นะครับผมไม่เชื่อว่าเฉพาะงาน usher ขึ้นไปร้องเพลงนมัสการเล่นกีตาร์หรือการเทศนาการทำกลุ่มแคร์การออกพันธกิจคืองานรับใช้พระเจ้าเท่านั้นนะครับแน่นอนนะครับพี่น้องบางคนถูกเรียกมารับใช้เต็มเวลามันโบสถ์ใหญ่มีพี่น้องจำนวนมากนะครับจำเป็นต้องมีบางคน อาสาตัวมาทำงานบางประเภทที่เป็นประเภทงานที่ท่านเรียกว่างานรับใช้พระเจ้านะครับคนส่วนมากก็จะคิดว่านี่คืองานพระเจ้าและงานที่เหลือเนี่ยในชีวิตของท่านเนี่ยไม่ใช่งานพระเจ้านะครับ ผมอยากจะให้พระวจนะเพื่อเกิดความสมดุลกับท่านนะครับจริงๆอันนี้สำคัญมากๆก็คือว่าพี่น้องส่วนมากหรือท่านและผมเนี่ยถูกเรียกว่าธรรมิกชนนะครับ งานหลักของเราเนี่ยไม่ได้อยู่ในพระพลาพระนิเวศ งานหลักของเราอยู่ในทุ่งนานะครับมัทธิวบทที่9ข้อ37บอกว่าและพระองค์ตรัสกับสาวกของพระองค์ว่าการเก็บเกี่ยวนั้นใหญ่หนักหนาแต่คนงานยังน้อยอยู่เหตุฉะนั้นท่านจงอ้อนวอนองค์พระผู้เป็นเจ้าของการเก็บเกี่ยวนั้นส่งคนงานมาในการเก็บเกี่ยวของพระองค์นะครับ คนที่กำลังจะรอดนะครับไม่ได้อยู่ในโบสถ์ท่านจะมาเก็บเกี่ยวอะไรในโบสถ์ในเมื่อเชื่อกันหมดทุกคนเลย เพราะฉะนั้นการเก็บเกี่ยว คน ที่เป็นผลผลิตของพระเจ้าเนี่ยก็ต้องเก็บเกี่ยวในบริษัท ในโรงเรียนคนที่กำลังจะรอดอยู่ในบริษัทท่านอยู่ในโรงเรียนท่าน อยู่ในมหาวิทยาลัยที่ท่านเรียนนะครับเพราะฉะนั้นหน้าที่หลักของคนงานของพระเจ้าเนี่ยคือเก็บเกี่ยวในทุ่งนา นะครับเพราะฉะนั้นงานรับใช้พระเจ้าเนี่ยไม่ใช่เป็นงานในพระพาเท่านั้นอย่างเช่นนำนมัสการเทศนานะครับแต่ผมเชื่อว่าการที่เรานะครับส่องสว่างการที่เราไปทำงานตรงเวลารับผิดชอบเป็นอย่างดีทำให้ยอดขายบริษัทเพิ่มขึ้นเรียนเป็นที่หนึ่ง นะครับชีวิตของเราได้รับการยกชูขึ้นสูงนะครับ ซึ่งเป็นน้ำพระทัยอยู่แล้ว นั่นคือการรับใช้พระเจ้าในทุ่งนาแน่นอนเราไม่ได้ทำแค่สิ่งเหล่านี้นะครับบางคนก็อาจจะรับใช้ในทุ่งนา5วันอีก2วันอาจจะมาทำงานบางส่วนในคริสตจักรอาจจะเป็นคอรัสจะเป็นผู้นำนมัสการแต่งานหลักของเรานะครับอยู่ในทุกเวลาที่เราอยู่ ในบ้านของเราเมื่อเราเป็นคนที่ทำเป็นอย่างดีในทุกๆเรื่องนะครับข่าวประเสริฐที่เราเล่าให้คนฟังนะครับมันจะมีแสงสว่างด้วยที่ทำให้เขาเห็นว่ามันสวยจริงๆนะ มันจะมีภาพให้เขาเห็นอย่างชัดเจนว่าพระเจ้าดียังไงจริงๆนะครับและคนเหล่านี้ก็จะเปิดใจและเข้ามาในอาณาจักรพระเจ้าในที่สุดเพราะฉะนั้นแนวความคิดว่าท่านทำงานส่วนตัวโดยไม่ได้รับใช้พระเจ้าเลย เพราะหลายคนทำงานเพื่อจะใช้ชีวิตรอด ทำงานเพื่อตัวเองเท่านั้นท่านไม่ได้สนใจว่างานที่มีมันจะส่งผลกระทบกับใครนะครับผมจำได้ว่าตอนที่ผมคิดว่าจะลาออกจากการเป็นอาจารย์ผมเคยทำงานข้างนอกแค่ครั้งเดียวนะครับ ทำงานมหาวิทยาลัยเลยนะครับหัวหน้างานผมไม่ให้ผมออก ไม่ให้ออกเลยบอกไม่ต้องมาคุยไม่ต้องมาฉันไม่ให้เธอออกเพราะผมทำงานตรงเวลารับผิดชอบเป็นอย่างดีแล้วก็นบนอบกับหัวหน้างานผมถึงแม้ผมออกมาแล้วหัวหน้างานผมย้ายงานไปที่อื่นนะครับเขาก็ยังโทรมาชวนว่าสนใจไหมนะครับที่จะไปทำงานกับเขาแต่คงไปค้นหัวหน้าของเขาอีกทีจะไปค้นประวัติแล้วเจอเต็ม YouTube หรืออาจจะ อันนี้เดี๋ยวเรียก นักประกาศศาสนามาก็อาจจะมีอะไรบางอย่างกับผมก็เลยจะได้แค่ไปเป็นอาจารย์พิเศษของบางที่เท่านั้นนะครับแต่ว่า เขาโทรชวนผมเพราะว่าเขารู้ว่าผมทำงานตั้งใจแล้วก็เป็นลูกน้องที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับแต่เราก็ละเลยการประกาศ ตัวว่าเป็น christian ไม่ได้นะครับมาดูกันนะครับว่าจริงๆพระคัมภีร์คิดอย่างผมหรือเปล่านะครับในถึงทิโมธีบทที่3ข้อที่2ศิษยาภิบาลนั้นต้องเป็นคนไม่มีใครติได้ เป็นสามีของหญิงคนเดียวเป็นคนรอบคอบรู้จักประมาณตนมีความประพฤติดีอัธยาศัยรับแขกดีเหมาะจะเป็นครูพี่น้องการที่ท่านอยู่ ในพื้นที่ของท่านท่านก็เป็นคนรู้จักประมาณตนเป็นคนรอบคอบเป็นคนที่ประพฤติดี เป็นคนมีอัธยาศัยที่ดีในที่ทำงานของท่านเหมาะจะเป็นครูไม่ดื่มเหล้าองุ่นไม่เป็นนักเลงไม่เป็นคนโลภเป็นคนสุภาพไม่ชอบทะเลาะวิวาทไม่เห็นแก่เงินต้องเป็นคนครอบครองบ้านเรือนของตนได้ดีบังคับบัญชาบุตรทั้งหลายของตนด้วยความสง่าผ่าเผยทุกอย่างพระคัมภีร์บอกเมนชั่นวงเล็บเอาไว้บอกว่าเพราะถ้าผู้ชายคนใดไม่รู้จักครอบครองบ้านเรือนของตนคนนั้นจะดูแลคริสตจักรพระเจ้าได้ยังไงนะครับ พระคัมภีร์บอกว่างานในพระพลาเนี่ย ถ้าท่านจะมาทำนะครับแล้วพระเจ้าเรียกท่านนะครับท่านจะต้องผ่านเกณฑ์ขั้นต่ำเหล่านี้ก่อนท่านจะต้องเป็นคนบุคลิกแบบนี้นะครับถึงควรจะเป็นศิษยาภิบาลพระคัมภีร์ได้ตั้งเกณฑ์เอาไว้ว่าคนที่ถูกคัดมารับใช้พระเจ้าในคริสตจักรในพระพลาเนี่ยนะครับจำเป็นจะต้องเป็นคนที่ไม่มีใครติได้ดูแลครอบครัวเป็นอย่างดีนะครับดูแลครอบครัวเป็นอย่างดีมันหมายถึงอะไรบ้างนะครับหารายได้จุนเจือคนในครอบครัวเป็นอย่างดีให้เขามีการศึกษาเครื่องนุ่งห่มนะครับอบรมให้เด็กนะครับอยู่ในโอวาทนะครับ หลังจากท่านทำได้ดีอยู่แล้วในชีวิตของท่านท่านถูกคัดออกมาเพื่ออาจจะมาดูแลงานคริสตจักรของพระเจ้าเป็นอย่างดีถ้าท่านยังดูแลเรื่องพวกนี้ไม่ดีนะครับยังเอาชีวิตไม่รอดเลย การงานก็ไม่มีทำอะไรก็ไม่สำเร็จสักอย่างเพราะว่าเป็นคนไม่อดทนเลยนะครับ แล้วท่านก็บอกพระเจ้าเรียกท่านผมก็มีคำถามว่าแล้วมาตรฐานพระคัมภีร์อยู่ที่ไหน พระเจ้าไม่เอาคนคุณภาพตกคุณภาพมาทำงานสำคัญขนาดนี้นะครับงานคริสตจักรไม่ใช่งานทดลองงานหรือเป็นงานที่ใครอยากจะทำก็ทำใครไปเรียนจบพระคัมภีร์มาก็จะเป็นศิษยาภิบาลพระคัมภีร์บอกว่าเขาต้องเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ดีก่อน นะครับครอบครัวยังดูแลไม่ได้เลยนะครับลูกยังเลี้ยงไม่ไหวเลยแล้วจะมาดูคริสตจักรเพื่อจะมาพึ่งพาคริสตจักรมาเอาการเลี้ยงดูจากคริสตจักรมันไม่ใช่แนวความคิดพระคัมภีร์ในคริสตจักรต้องการคนที่ดีที่สุดมาดูแลคริสตจักรของพระเยซูน้อยเมไหมครับ นะครับผมอาจจะไม่ได้แบบมีอะไรเลิศเลอมากนะครับแต่ผมก็ดูแลครอบครัวผมเป็นอย่างดีนะครับลูกผมเรียนอินเตอร์มาเป็น10 ปี2คนนี้นะครับผมก็รถผมก็ผ่อนหมดดูแลครอบครัวผมเป็นอย่างดีผมไม่ต้องมาทำงานโบสถ์ผมก็มีชีวิตอยู่ได้ไม่ได้เดือดร้อนอะไรมานานแล้วนะครับ เป็น10 ปีผมก็ดูแลรับผิดชอบชีวิตตัวเองจากศูนย์ได้ไม่ต้องพึ่งพาเงินพ่อเงินแม่มาตั้งนานแล้วนะครับ แล้ววันหนึ่งพระเจ้าก็เรียกผมมาดูแลคริสตจักรของพระเยซูเพราะฉะนั้นเมื่อมีความคิดแนวความคิดแบบนี้นะครับพระเจ้าเลยอยากให้เราเป็นคนที่มีความรับผิดชอบงานทุกอย่างที่เราทำ เป็นงานรับใช้พระเจ้าไม่มีงานฆราวาสไม่มีงานรับใช้พระเจ้าหรือผมเรียกว่างานพระพลาทุกๆอย่างที่เราทำเป็นการทำถวายเกียรติพระเจ้าทั้งสิ้น เป็นการส่องสว่างแก่คนทั้งปวงแล้วคนงานหลักๆคือคนที่อยู่ในบริษัทในโรงเรียนในครัวเรือนเพื่อจะพาคนมาเชื่อพระเจ้านี่คืองานหลักตลอดเวลาที่ท่าน5วันที่ไม่ได้มาเข้าโบสถ์งานหลักท่านคือทำให้ดีที่สุดนะครับไม่ให้ใครมาดูหมิ่นพระเจ้าของท่านได้นะครับ ท่านต้องทำให้เป็นอย่างดีด้วยนะครับไม่ละเลยนะครับนี่คือสิ่งที่เป็นแนวความคิดที่2ที่ผมอยากจะฝากไว้กับพี่น้องที่จะมาผูกพันตัวที่นี่นะครับว่าเราเชื่อเรื่องการรับใช้พระเจ้าในทุ่งนาด้วยเราไม่เชื่อเรื่อง เฉพาะงานประเภทแบบฝ่ายวิญญาณจ๋าๆเนี่ยถึงจะเป็นงานรับใช้พระเจ้าที่เหลือมันเป็นงานส่วนตัวทำอะไรยังไงก็ได้ใช้ชีวิตยังไงก็ได้ไม่ใช่นะครับทุกเวลาเนี่ยเราเป็นคนที่ไปเก็บเกี่ยวถ้าชีวิตของเรานะครับไม่เคยมีอิทธิพลพาใครมาเชื่อพระเจ้าได้คำถามก็คือว่าสามีทำไมท่านไม่เคยมาโบสถ์เลย ไม่มาเลยนะครับคำถามผมก็คือว่า ท่านทำ เรื่องอย่างนี้ถูกต้องหรือเปล่าเชื่อผมมันมีบางอย่าง ที่มันไม่เหมือนกับที่พระคัมภีร์อยากให้ท่านเป็นท่านต้องกลับใจนะครับเพราะว่าท่านยังไม่สามารถดูแลครอบครัวท่านได้เลยท่านจะดูแลคริสตจักรนี้ได้ยังไงนะครับต่อมานะครับผมจะมีการแบ่งปันสิ่งที่คริสตจักรเราเชื่อเรื่องระบบผู้นำนะครับหลายคริสตจักรที่เราโตมาเนี่ยจะมีระบบพี่เลี้ยงนะครับมีระบบพี่เลี้ยงทุกคนเนี่ยจะมีพี่เลี้ยงหมดนะครับผมก็มีนะคนที่เป็นได้ชื่อว่าเป็นพี่เลี้ยงผมนะครับจริงๆเนี่ยคริสตจักรเรานะครับเชื่อเรื่อง ระบบผู้นำ5ประเภทนะครับที่พระเจ้าตั้งนะครับในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่า Presbytery นะครับหรือ กลุ่มคนที่เป็นผู้นำที่พระเจ้าแต่งตั้งขึ้นมาในคริสตจักร เรามีกรรมการคริสตจักรแต่เราไม่เชื่อเรื่องระบบกรรมการคริสตจักรจะมีอำนาจเหนือคริสตจักร นะครับเราไม่เชื่อเรื่องนี้นะครับเราเชื่อเรื่องระบบการแต่งตั้งจากเจ้านายนะครับก็คือเจ้านายที่อยู่ในโลกตอนนี้คือพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับพระพักตร์พระเยซูคริสต์ไปอยู่ที่เบื้องขวาพระบิดา เพราะฉะนั้น หัวหน้าใหญ่สุด ก็คือองค์พระผู้เป็นเจ้าที่คือพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์ทรงเป็นคนตั้งหรือว่าบริหารจัดการบนโลกนี้นะครับในเอเฟซัสบทที่4ข้อที่11พระคัมภีร์ได้พูดบอกว่าพระองค์หรือพระเยซูเนี่ยจึงได้ทรงตั้งบางคนบางคนก็คือบางคนนะครับเป็นอัครสาวกบางคนเป็นศาสดาพยากรณ์บางคนเป็นผู้ประกาศข่าวประเสริฐบางคนเป็นศิษยาภิบาลและอาจารย์ เพื่อเตรียมวิสุทธิชนให้ดีรอบคอบเพื่อช่วยในการรับใช้เสริมสร้างพระวรากายพระคริสต์ให้จำเริญขึ้น คน5ประเภทนี้มีหน้าที่ในการเตรียมคนกลุ่มหนึ่งที่ชื่อว่าวิสุทธิชนนะครับ ให้ดีรอบคอบให้เขาเริ่มรับใช้ ให้เขาเริ่มเสริมสร้างพระวรากายคริสตจักร และคริสตจักรก็จะโตขึ้นนะครับพระคัมภีร์บอกแบบนี้ก็คือว่ามันไม่ใช่ระบบที่ใครจะสามารถไปเรียนด้านการประกาศข่าวประเสริฐจะเป็นผู้ประกาศ ไม่ใช่ว่าใครจะสามารถไปเรียนหลักสูตรศิษยาภิบาลแล้วจะตั้งตัวเองขึ้นมาเป็นศิษยาภิบาลได้แต่มันเป็นระบบว่าพระองค์ทรงให้บางคนหมายว่าคนที่แต่งตั้งท่านไม่ใช่ผมไม่ใช่อาจารย์คมเอกมีคอมมิตี้แล้วก็ตั้งใครบางคนเป็นผู้นำขึ้นมาบางคนอาจจะถูกตั้งขึ้นมาดูแลสักช่วงหนึ่งนะครับแล้วสมมติว่ามันไม่ใช่ของพระท่านจริงๆพอพระเจ้าไม่ได้ตั้งท่านมีคนหนึ่งขึ้นมาเราก็สลับหน้าที่กันเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการแต่งตั้งที่มาจากพระเจ้านะครับพระเจ้าเป็นคนแต่งตั้งให้บางคนไม่ใช่ทุกคนนะ เพื่อดำรงตำแหน่ง 5 ประเภทนะครับ Fitness Trainer คนนี้เป็น Weight Loser คนนี้เป็นคนสร้างกล้ามเนื้อ คนนี้เป็นคน train เรื่องต่างๆนะครับ เพื่อเตรียมวิสุทธิชนให้รอบคอบนะครับ บุคคล 5 ประเภทนี้จะมีความสามารถในการเตรียมและสอนคนสร้างคนให้เป็น christian ที่ถูกต้องตามแบบพระคัมภีร์นะครับ ไม่ใช่ทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราตั้งใครก็ได้ขึ้นมาเป็นคนดูแลคนอื่นเนี่ย นะครับ อาจจะผิดจากหลักการพระคัมภีร์ในความคิดของผมก็คือว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ดีอาจจะโตกว่า แต่เขาไม่ได้มีหน้าที่ฝึกสอนคน เพราะเขาฝึกไม่ได้ บางคนเป็นคนไม่เข้มงวดนะครับ ฝึกใครบางคนขึ้นมาก็จะกลายเป็นลูกแหง่พ่อแม่หลายคนเนี่ย เลี้ยงลูกเป็นลูกแหง่ บางคนก็เลี้ยงลูกไม่ดีเลย บางคนก็เลี้ยงลูกดีดีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราได้พ่อแม่ที่ไม่มีความสามารถในการฝึกเรา เราก็จะกลายเป็น christian ที่ไม่ค่อยเกิดผลมากนะครับ จะเป็น christian ที่อาจจะพึ่งพาแต่พี่เลี้ยงเรานะครับ พี่เลี้ยงคือพระเจ้าเนี่ยนะครับ ตั้งแต่กินข้าวเรียนจบทำงานที่ไหน โดยที่เขาตัดความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระวิญญาณบริสุทธิ์ไปเลยนะครับ เพราะว่าเพราะฉะนั้นผมในคริสตจักรเนี่ยแล้วมาดูโมเดลพระคัมภีร์กันว่าจริงๆเนี่ยพระคัมภีร์ตั้งไว้แบบไหนนะครับ ตัวอย่างนี้เกิดขึ้นในคริสตจักรแรกของโลกนะครับ ชื่ออันทิโอกนะครับ ที่ถูกระบุว่ามีกลุ่มเขาเรียก Presbytery นะครับ กิจการ 13 ข้อที่ 1 คราวนั้นในคริสตจักรที่อยู่ในเมืองอันทิโอกซึ่งเป็นคริสตจักรแรกที่มีการรวมระหว่างคนยิวคนต่างชาตินะครับ มีคนบางคนที่เป็นฟังดีนะครับ ผู้พยากรณ์และอาจารย์หมายว่ากลุ่มคนนี้5คนเนี่ย มีผู้พยากรณ์ ที่อยู่ใน1ใน5ที่เอเฟซัสพูดและมีอาจารย์ มีบาร์นาบัสนะครับคนแรกคือบาร์นาบัส คนแรกคือใหญ่สุดนะครับก็เป็นสบใหญ่สุดของที่อันทิโอกซิเมโอนที่เรียกว่านิเกอร์นะครับอันนี้น่าจะเป็นชาวคนผิวดำนะครับลูซิอัสชาวเมืองไซรีนนะครับมานาเอนผู้เติบโตขึ้นมากับเจ้าเมืองเฮโรดต้องเป็นชาวยิวนะครับเป็นผู้มีการศึกษาสูงและซาโลหรือจารย์เปาโลเราเนี่ยอยู่ท้ายสุดตารางเลยนะครับแต่5คนนี้ มีของประทานอยู่2ประเภทคือผู้พยากรณ์และอาจารย์นะครับมีแค่5คนเท่านั้นเองที่มีตำแหน่งขึ้นมาและถูกระบุ mention ชื่อในคริสตจักรเมืองอันทิโอกนะครับประวัติศาสตร์นะครับไม่ได้ระบุว่าสมาชิกคริสตจักรอันทิโอกมีกี่คน เนื่องจากอันทิโอกเป็นเมืองใหญ่มากนะครับเป็นอันดับ3ของโรมนะสมัยก่อนเนี่ยนะครับปัจจุบันก็ประมาณซีเรียแถวนั้นนะครับอันทิโอกเลยอยู่ข้างบนหน่อยนึงนะครับอยู่เหนือเยรูซาเล็มก็เป็นพวกเลบานอนซีเรียอะไรแบบนั้นนะครับจากการที่มีความมาเชื่อนะครับถึงแม้ว่าอาจจะมีคนหลายแสนคนในเมืองอันทิโอกการที่มีคนมาเชื่อแม้เปอร์เซ็นต์ไม่มากสมาชิกในคริสตจักรอาจจะถือว่าเป็นหลักพันคนได้เพราะฉะนั้นคริสตจักรอันทิโอกที่มีสมาชิกเป็นพันเนี่ยมีคนที่เป็นผู้นำที่ถูกระบุชื่อแค่5คน5คนคือคนหลักๆนะครับในสมัยโบราณเนี่ยนะครับการเลี้ยงแกะเนี่ยเขาไม่ได้ใช้วิธีการจูงเชือกเหมือนเลี้ยงหมานะครับมีสายลากเขาใช้วิธีนำด้วยเสียงนะครับแกะจะเป็นพัน เป็นร้อยก็ใช้ผู้เลี้ยงอาจจะแค่คนเดียววิธีนำก็คือทำเสียงแล้วพอเขาจำแกะจำเสียงได้ก็จะตามผู้เลี้ยงของตนไป เพราะฉะนั้นในความเป็นจริงนะครับโดยหลักการเนี่ยพระเจ้าตั้งคนบางคนที่มีบุคลิกลักษณะและมีการเจิมที่เหมาะในการฝึกฝนคนนะครับ เพราะฉะนั้น ผมไม่เชื่อเรื่องระบบพี่เลี้ยงนะครับแล้วผมลองพิสูจน์มา 5-6 ปีแล้วคนที่ไม่มีระบบนี้นะมีระบบนี้ผมเคยเจอผมจะไปใช้สถานที่ของคนคนหนึ่ง ตอนที่ผมเป็นสมาชิกที่หนึ่ง <coughs> เพราะว่า care มันเยอะมาก ผมทำ care จาก5คนนะครับมี40คนมา care แล้วมันก็ไม่พอแล้วคอนโดผมขอไปใช้สถานที่เขาซึ่งเขาเป็นเจ้าของโรงแรมพี่เลี้ยงในระบบนี้นะครับของเขาเนี่ยโทรมาด่าผมบอกว่าทำไมไม่ขอฉันก่อน ผมก็งงว่าผมไม่ได้อะไรผมแค่ไปขอใช้ที่เฉยๆทำไมต้องอย่างนี้ด้วยนะครับมันจะมีความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ แล้วบางคนถ้าได้พี่เลี้ยงที่ไม่ดีนะครับก็จะกลายเป็นคนแบบติดพี่เลี้ยง นะครับไปที่คน หลักสูตรนี้หรือระบบการเลี้ยงแกะจริงๆไม่มีหลักแกะตัวโตดูแลแกะตัวเล็กไม่มีนะครับ มีผู้เลี้ยงคนเดียวแล้วก็ดูแลแกะทั้งฝูงให้ไปด้วยกันไปในสถานที่เดียวกัน นะครับผมก็เลยคิดว่าคริสตจักรเราไม่ได้เชื่อเรื่องนี้แล้วพอใช้ระบบแบบนี้นะครับข้อดีคือคนในโบสถ์นะครับรู้จักกันทุกคนหมดปรึกษากันได้หมดบางทีจะมีผู้นำบางคนอาจจะไม่ได้อยู่ในกลุ่มที่เขารับผิดชอบนะครับก็ไปปรึกษากันได้พูดคุยกันได้อยู่กันแบบเป็นพี่น้องและที่สำคัญก็คือว่าคนพวกนี้เติบโตมากๆนะครับคนที่ผมมีโอกาสได้ทำคริสตจักรมาแล้วพี่น้องหลายคนก็น่ารักนะถึงแม้จะเป็นผู้เชื่อเก่า แต่ผู้เชื่อที่เชื่อแรกๆนะครับในคริสตจักรที่เราใช้ระบบแบบพระคัมภีร์อย่างนี้นะครับ ไม่เคยโทรมาปรึกษาผมเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยแม้แต่คนเดียวไม่มีมานั่งโทรหาผมอาจารย์คมเอกเป็นยังไงบ้างผมเรื่องนี้ปรึกษากันนั่งเป็นชั่วโมงเป็นชั่วโมงนี้นะครับทุกคนนะครับปรึกษาพระวิญญาณหมดเลยแล้วก็มีปัญหาก็ผ่านไปได้หลายคนเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ไปรับใช้พระเจ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมไม่ต้องไปกังวลเลยผมถวายท่านเป็นผู้ใหญ่ไปแล้วผมก็ไปสร้างคนอื่นต่อนะครับแต่บุคลิกอันนึงเนี่ยผมเชื่อว่าผมอาจจะมีของประทานเป็นครูนะครับ ผมจะมีลักษณะหนึ่งที่ผมยกตัวอย่างนะครับเช่นลูกผมเนี่ย ทำการบ้านไม่เสร็จเพราะเขาไปเล่นทั้งวันเขาอายุประมาณ 7-8 ขวบผมทำยังไงรู้ไหมครับผมบอกว่าหนูทำให้เสร็จ ถ้าไม่เสร็จไม่ต้องนอนคนที่เป็นลักษณะที่เป็นคนที่คนฝึกคนเนี่ยจะมีความเข้มงวดและมีความ เข้าใจบางอย่างวิธีบางประเภทในการจะฝึกฝนคนให้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็จะมีภาระใจ มีการเจิมในการฝึกคนนะครับเพราะฉะนั้นคนเหล่านี้จะฝึกคนในด้านต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยอยากบอกว่า ถ้าไม่มีการเจิมท่านอาจจะไม่สามารถเตรียมธรรมิกชนได้หลายคนเป็น christian ที่โตมาในโบสถ์ที่ผมต้องยอมรับนะครับว่า อาจจะมีพื้นฐานบางอย่างไม่เหมือนกันแต่พื้นฐานบางประเภทที่ท่านโตมามันทำให้ท่านกลายเป็น christian ที่ไม่เกิดผลมากอาจจะต้องรับการแก้ไขจริงๆนะครับเพราะว่าที่ผ่านมามันเป็นระบบอบรมแล้วใครก็คือมาเป็นสบได้นะครับผมไม่ได้บอกว่าท่านเป็นสบไม่ได้นะแต่ว่าท่านต้องเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องของการเจิมนะครับหรือว่าอาจจะไม่ได้มีของประทานเด่นชัดแต่ท่านจะอยู่ภายใต้คนบางคนที่มีของประทานแบบนี้ก็ฝึกสอนท่านได้ครับเพราะฉะนั้นคริสตจักรของเรานะครับจึงไม่ใช้ระบบพี่เลี้ยงเรามีผู้เลี้ยงอาจจะเป็นคนที่พระเจ้าเจิมเป็นศิษยาภิบาลอาจจะมี elder คริสตจักรที่กรุงเทพก็ชัดเจนนะครับพี่น้องดูก็รู้ว่าใครเป็นผู้นำอยู่กับผมบ้างนะครับผมชัดเจนว่า มีอาจารย์บิ๊กอาจารย์บุ๊กมีหลายคนนะครับขึ้นมา ชัดเจนว่าเป็นผู้นำหลักๆที่ขึ้นมาดูแลคริสตจักรช่วยผมมีอีกหลายคนนะครับที่ผมจะไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับ แล้วก็มีเป็นลำดับชั้นลงไปนะครับแต่เราไม่ถือระบบว่าเราต้องมาเลี้ยงดูกันส่วนตัวมานั่ง อะไรอย่างนี้นะครับผมว่าไม่ใช่หลักการพระคัมภีร์นะครับแต่มีการแบ่งเป็นหมวดหมู่เป็นหน่วยๆเป็นแคร์เพื่อเราจะดูแลแจกกลุ่มกันนะครับแต่เราไม่มีลักษณะของความเป็นเจ้าเขาเจ้าของเพราะเราไม่ได้ไปตายไถ่บาปใครนะครับอาจจะเป็นเพื่อนแกะอาจจะปรึกษากันได้นะครับแต่ว่าก็ข้ามไปข้ามมาก็ได้หมดเรามีภารกิจต่างๆนะครับหมายความว่าผมเชื่อเรื่องนี้แล้วก็ผมก็ลองทำมาแล้วนะครับหลายปีแล้วมันก็เกิดผลเป็นอย่างดีนะครับพี่น้องหลายคนก็เติบโตเป็นผู้ใหญ่ในพระเยซูบางทีเนี่ยผมก็กั้นใจนะผมอยากไปช่วยท่านมากเลยแต่ผมก็ยั้งใจว่าผมต้องไม่ช่วยเขา บางเรื่องผมต้องไม่ทำอะไรเกินกว่าเส้น ที่จะทำให้ท่านกลายเป็นคนที่ไม่เติบโตในทางพระเจ้านะครับระบบแบบนี้นะครับจะทำให้เราสามารถสนิทปรึกษาเพื่อนผู้ใหญ่ผู้นำได้ทั้งทั่วคริสตจักรเลยนะครับมีลักษณะเป็นฝูงเดียว ไม่จำเป็นจะต้องว่าคุณต้องจำกัดแค่นี้ว่าเหมือนที่มีคนมาโทรมาว่าผมไปขอใช้ที่เฉยโทรมาว่าผมเสียหายเลยแต่ว่าทำไมไปยุ่งกับลูกแกะเขาขออนุญาตเขาหรือยังนะครับมันเป็นการสร้างพื้นที่ของตัวเองซึ่งมันไม่มีใครเป็นเจ้าของใครนะครับเกิดการแบ่งพรรคแบ่งพวกในคริสตจักรนะครับผู้นำจำนวนหนึ่งถูกฝึก ถูกแต่งตั้งขึ้นมาแล้วก็ฝึกธรรมิกชนถามว่าใครนะถ้าเป็นกลุ่มใหม่ๆที่เริ่มต้นเนี่ยก็อาจจะ รับใช้กันไปสักช่วงหนึ่งนะพอผ่านไปสักช่วงหนึ่งบางคนเนี่ยโดดเด่นขึ้นมานะครับเขาก็มารับหน้าที่ตามของประธานเขาคนที่อาจจะพระเจ้าเจิมไปในหน้าที่อีกแบบหนึ่งก็สลับกันไปทำหน้าที่อื่นเพราะว่าพระเจ้าไม่ได้เจิมนะครับทำไปก็เหนื่อยฟรีนะครับและที่สำคัญก็คือว่าผมไม่ได้เชื่อเรื่อง Five Fold Ministry หรือการฝึกคนทุกคนเป็น5พันธกิจสมาชิกในโบสถ์จะถูกแบ่งเป็น5กลุ่มเพราะว่าพระคัมภีร์ไม่ได้บอกพระคัมภีร์บอกว่า ตั้งคนบางคนไม่ใช่ตั้งคน5กลุ่มนะ เข้าใจไหมฮะกลุ่มนี้เป็นมีความสามารถพิเศษแบบนี้ไม่ใช่นะครับผมไม่เชื่อเรื่องนี้เลยเพราะฉะนั้นถ้ามีศาสนศาสตร์เรื่องนี้ที่ท่านติดมาผมอยากบอกว่าคริสตจักรที่นี่ไม่เชื่อเรื่องนี้ไม่เชื่อเรื่องว่าทุกคนต้องเป็น1ใน5นะบางกลุ่มอัครทูตกลุ่มแน่นอนมีได้แต่บางคนไม่ได้อาจจะไม่ได้เยอะแบบ 1,000 คน200 คนเป็นอัครทูตเงี้ยอันนี้ผมอาจจะคิดว่าหลายคนอาจจะเชื่อซึ่งเราก็ไม่ได้ต่อต้านเขาแต่เราไม่เชื่อกันเองนะครับการตั้งกรรมการคริสตจักรขึ้นมานะครับคริสตจักร มีการตั้งกรรมการจะตัดสินใจในเรื่องต่างๆนะครับในเรื่องของโดยเฉพาะเรื่องการเงินการใช้เงินบางอย่างที่จำเป็นและสำคัญกับคริสตจักรก็จะมีกรรมการนะครับไม่ใช่ศิษยาภิบาลตัดสินใจคนเดียวเพื่อความโปร่งใสแล้วก็ไม่ถูกโจมตีจากคนที่ไม่หวังดีนะครับเพราะว่ามันไม่ได้เป็นเกิดจากการศิษยาภิบาลอนุมัติ เองเพื่อผลประโยชน์บางอย่างของตัวเองจะต้องมีคนที่เป็นกรรมการที่ไม่ได้เป็นสนิทไม่ได้เป็นญาติกัน นะครับมีความคิดเห็นขัดแย้งกันได้เพื่อจะอยู่ในกลุ่มนี้นะครับแต่ว่าสิ่งที่เชื่อก็คือว่าเราเชื่อว่าศิษยาภิบาลนะครับเป็นคนที่มีอำนาจในการบริหารจัดการคริสตจักรนะครับตามหลักการที่พระเจ้าตั้งเอาไว้นะครับนี่คือสิ่งที่เป็นมุมมอง อีกด้านหนึ่งนะครับที่เป็นเดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมก็จะมาสอน ในมุมมองของคริสตจักรอีกนะครับว่าบางเรื่องอ่ะคริสตจักรเราเชื่ออะไรนะครับถ้าท่านเป็น christian เก่าท่านจะได้เริ่มแยกแยะได้ว่าเอาอันนี้คริสตจักรนี้อาจจะไม่ได้เชื่อแบบนี้นะมาแล้วก็เราก็จะได้เข้าใจตรงกันนะครับว่าเรามีค่านิยมแบบไหนเราไม่ได้เชื่อเรื่องระบบพี่เลี้ยง มาปุ๊บก็เกาะเลยแล้วก็ ถามคนนี้คนเดียวอย่างนี้ตลอดนี้นะครับเราหนุนน้ำใจกันทั้งโบสถ์ดีกว่าเยอะนะ